สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ นำเหรียญเสมาตองเก้านะครับมา มาดูกันนะครับ ก็อาทิตย์นี้ก็ได้พระมาหลายองค์นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเอาองค์นี้มาทำคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องส่งให้ลูกค้าแล้ว นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเสมาตองเก้านะครับ ออกวัดศรีทองคำนะครับ โดยอาจารย์สงกรานต์นะครับ ได้รับอนุญาตจากหลวงปู่สังวาลให้สร้างนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีเนื้อเดียวนะครับ ก็คือเนื้อทองแดงนะครับ แต่ว่าจะมีหลาย หลายผิว อย่างเช่นกระไหลทองนะครับ กระไหลทองก็จะเป็นก็จะมีแบบ กระไหลทองทั้งองค์ กระไหลทองทั้งองค์ แล้วก็ กระไหลทองลงยาแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ลงยาเขียว ลงยาฟ้า สามกษัตริย์นะครับ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นเนื้อเดียว นะครับ เนื้อเดียว องค์นี้ก็จะเป็นลงยาแดงนะครับ อยู่ สภาพสวยนะครับ สวยแชมป์เลยนะครับ สวยๆเลยองค์นี้นะครับ ก็องค์นี้ยังไม่มีเก๊นะครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ ประมาทไม่ได้ ด้านหลังก็จะ ใส่ตะกรุดไผ่เพชรของหลวงปู่สังวาลด้วยนะครับ ตะกรุดนี้ก็ทันนะครับ แล้วก็จะมีห่วงเดิมเลี่ยมเก็บห่วงเดิมด้วยนะครับ ตรงเลขเก้านี้ ก็ เนี่ยครับเป็นที่มันเป็นรอยๆเนี่ย ผมคิดว่า เขาน่าจะ มันเหมือน มันเหมือนกับว่า เขาจะเอาไป อย่างเช่นเราจะ เขาจะปิดไว้นะครับ เหมือนจะทำให้สีตรงเลขเก้ากับพื้นเนี่ยมันแตกต่างกัน ถ้าเรา เล่นสายหลวงปู่สังวาลเราจะเห็น แบบเนี้ย กับเหรียญฉลองเรือปี สี่สิบ ตรงตรงพระนอนนะครับ ตรงพระนอนด้านหลัง ที่เป็น รูปเรือแล้วก็รูปพระนอนนะครับ ก็จะมีเส้นขอบๆแบบเนี้ย เหมือนเขาจะแบ่งนะครับ อองค์พระเป็นแบบมันวาว แล้วก็พื้นเหรียญเป็นแบบยิงทราย นะครับ คือเหมือนว่าเขาทำเป็นแบบ มันๆไว้ก่อน มันเงาไว้ก่อน แล้วเขาก็มาปิดปิดตรงรูปเรือที่หลัง ปิดตรงรูปเรือที่หลัง แล้วเขาก็จะทำยิงทราย โดยไม่ให้ตรงเรือตรงพระนอนเนี่ยเป็นยิงทรายไปด้วย นะครับ เหมือนการพ่นสีอ่ะ เออเราจะทำสีประตู สีหนึ่ง เราจะทำสีตรงกระบะอีกสีหนึ่ง เขาก็จะ ปิดตรงประตูก่อน นะครับใช้สกอตเทปใช้หนังสือพิมพ์เนี่ยปิดไว้ก่อน แล้วเขาก็พ่นตรงกระบะ พ่นตรงกระบะเสร็จปุ๊บ รอสีตรงกระบะแห้ง ก็ปิดตรงกระบะ แล้วก็มาพ่นตรงสีตรงประตู อารมณ์ประมาณนั้นแหละครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ในความคิดของผมนะ นะครับ ก็แปลกดีนะครับเพราะว่าเหรียญนี้จริงๆแล้ว เป็นแบบเดียวกันหมดนะครับจะไม่มีแบบเงาไม่มีแบบยิงทรายนะครับ นี่ องค์นี้ก็สวยนะครับ ยังไม่มีเก๊นะครับ ถ้ามีจุดตำหนิที่ผมจะดูเป็นจุดตายก็คือตรงนี้ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ ตรงนี้ตรงตัวตัดเนี่ยนะครับตรงมุมนี้ นี่ แล้วก็ตรงพวกพื้นเหรียญผมก็จะดูตามอย่างเงี้ยนะครับตรงเส้นเป็นริ้วๆเนี่ยนะครับตรงจุด จุดพวกนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าประมาทนะครับ อย่าประมาท โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ